สวัสดีจ้า ในห้องนี้มาเลือกหัวบัวเนาะเอาไป ลงปลูก วิธีการเลือกเนาะ <coughs> นี่ เป็นมันจะมีหนอแต่ มันก็เกิดง่ายเกิดไวเนาะคันหัวไหนมีหนอ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งให้ล่ะ นี่ก็กำลังแตกหนอนี่ กำลังแตกหนอมา <coughs> ตัวนี้เป็นห้องที่เขาตากไว้แล้ว
เดียวกันเนาะ กบเนาะ
ก็ปลูก ตัวนี้บ่ทันได้มีหนอปานใด แต่ว่าหมู่นี้ก็ปลูกได้ปกติคือกันนะจ๊ะนี่อันนี้ปลูกได้ปกติเลย คันเราอยากให้เกิดไวเราก็ใส่ ให้มันให้ตั้งใส่สารเลี้ยงนี่หนอแตก คันมีหนอแตกสิมันก็เกิดไว เดี๋ยว มันเรียกเอง แต่มันแตกหนอปานใดมันนี่ก็ปลูกได้คือกันน่ะจ้ะเอาไปปลูกได้เลยเนาะนี่ หนอแตก
เจ้าทิม ไม่ทิมยัง
มันนี่ก็ ปลูกได้
มันอุ่นมันอุ่น
เก็บไปเลย
เบาเบาเบา
มันน้อยๆกับเกิดดีคือกันจ้ะ บ่ต้องยากนะมันบ่เกิดเนาะ
จะไว้จะไว้
ดีแล้ว ต้องตากจักแดดหนึ่งมาจ้ะเนาะให้มันแห้งก่อนเอามาเราก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็ตาก นี่มันแบบนี้ก็ปลูกได้คือกัน
เจ็บหน่อยนะแอบแอบแอบ
ปลูกได้คือกันนี่
อุ่นกำลัง
ปลูกได้คือกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการเอาลงปลูกแล้วเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการลงปลูกเลย จ้ะอันนี้ที่เราเลือกมาแล้วเนาะเราสิเอามา ลงเพาะในถังเนาะจ้ะ นี่เลือกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาล้างก่อนเนาะ อันนี้เราก็มาล้าง เอา ขาบเศษขาบมันออก ซื่อๆจ้ะเฉยๆล้างเอาขาบมันออกเฉยๆบ่ต้องล้างหลายก็ได้ อ่ะเดี๋ยว วางเรียงวิธีวางเนาะ เขาก็มันก็สิมีหม่องที่มันมีเป็นขนๆแบบเนี้ย หม่องไหนที่มันมีขนๆมันเนี่ยมันสิเกิดมันจะเป็นหม่องที่ หน่อยมันแท่งเนาะแตกขึ้นมาได้เนาะ หม่องนี้เขาก็เอาทางนี้แหละจะลงเพราะว่ามัน มี ทางของมันเนาะ ถังที่เขาปลูกอ่ะเป็นถัง ประมาณ90 ลิตรนั่นเนาะเป็นถังกล่องสีดำแบบนี้ แล้วเขาก็ล้าง เอามาล้างคราบจะสังเกตว่ามันจะมีคราบดำๆแบบนี้ออกมา ล้างเอาคราบดำๆนี่คือแล้วก็เอาวางลงปลูกเลย เรียงไปทีละอันทีละอัน นี่ เอาที่ลงเบิดไปก็ได้ค่ะ เป็นดินแล้ว หัวใดลอยๆแบบนี้บ่ต้องตกใจเนาะบางที่อาจจะเกิดจากที่เรา ตากไว้แล้ว มันแห้งเกินไปมันก็จะลอยแบบนี้ แล้วถ้าเกิดเวลาเราลงปลูกไปแล้วหัวลอยแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามันบ่เกิดเลยแสดงว่าหัวมันเน่า หรือว่าถ้ามันเกิดถึงแม้ว่ามันจะลอยก็จริง แต่ว่ามันบ่เป็นหยังนะมันอาจจะเกิดจากน้ำหนักมันเบาเลยทำให้มันลอยเนาะ ถ้าเกิดว่า มันลอยแบบนี้มันก็จมนะสังเกตได้เลยนะแล้วมันเนี่ยมันหัวนี่ มันจะค่อยๆจมค่อยๆจมเพราะว่าเวลามันดูดน้ำเข้าไปแล้วมันก็สิจม เราจะสังเกตได้เลยถ้าลอยบ่เป็นหยังเนาะจ้ะถ้ามันเกิดนี่แสดงว่าหัวมันยังดีอยู่ ลอยบ่ต้องตกใจว่าเป็นหยังเอา หัวหนึ่งคือจมหัวหนึ่งคือลอยบ่ต้องตกใจแล้วจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็เกิดถ้ามันบ่เกิดแสดงว่าหัวนั่นน่ะเน่า เดี๋ยวเอาลงปลูกเลยเนาะ เอาให้จมๆก่อนก็ได้ เราไปเอามันลงปลูก วางเลย วางเรียงลงไปเลย หัวหนึ่งถังหนึ่งอาจจะใส่ประมาณ5 ถึง 6 กิโลแล้วจ้ะประมาณ5 ถึง 6 กิโลประมาณนี้5 ถึง 6 กิโลก็อาจจะเยอะอยู่ เท่ากับกะว่ามันก็มีหัวน้อยหัวใหญ่เนาะ หัวน้อยหัวใหญ่เท่ากับกะระยะเอาว่างประมาณนี้แหละจ้ะบ่ต้องให้มันชิดกันเกินไปประมาณนี้ให้มันมีพื้นที่ แต่ว่าอันนี้แม่ค้ากะไว้ให้ซื่อๆมาประมาณว่าให้มันประมาณ5-6 โล ต่อถัง ว่างไปเรื่อยๆประมาณเนาะ ได้เลย จ้ะ หลังจากที่เฮาล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ ลงมานี่เนาะเอาล้างเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอามาวางเรียงในถังให้มันพอดีพอดีประมาณนี้แหละจ้ะตอนนี้ก็เฮาก็เปิดน้ำใส่ น้ำที่ใส่เป็นน้ำบาดาลเนาะ อยู่ ห้องลูกค้าเป็นน้ำประปาแบบนี้ก็ใส่ได้คือกันแต่ว่าก็แนะนำว่าให้เปิดพัก เอาน้ำพักไว้ เอาพักใส่ถังไว้ก่อนก็ได้เขาจะค่อยตักใส่ เนาะถ้าเป็นน้ำประปาถ้าเป็นน้ำบาดาลเนี่ยแนะนำว่าเป็นน้ำสะอาดน้ำ ใสๆแบบนี้เนาะจ้ะเนาะให้เป็นน้ำสะอาดดีที่สุด เปิดน้ำใส่ ปล่อยน้ำใส่เลย ลงปลูกแล้ว อีกประมาณ5 มื้อเนาะประมาณ5 มื้อถึงอาทิตย์หนึ่ง มันจะมี คราบตะกอนมันจะเป็นคราบน้ำขาวๆดำๆ เนี่ยติดน้ำหนาน้ำแบบเนี้ยเอาก็เอากระชอน กรองออกเนาะเดี๋ยวเราจะเบิ่งไปตามขั้นตอนวิธีเนาะอันนี้เป็น นี่ เปิดหน้าใส่แนะนำว่าให้เปิดใส่แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะให้พอมันท่วมหัวบัวนี่ เอาประมาณนี้แหละ ให้ท่วมหัวบัวก่อนแค่นี้ อย่าพึ่ง เปิดให้มันท่วมหมด ให้มันเต็มเนาะอันเฮาจังค่อยเติมอะกะว่าครบ5 มื้อถึง7 มื้อเฮาจังค่อยมาตักคราบน้ำหมดแล้วก็เติมน้ำให้ประมาณแค่นี้เนาะจ้ะมันจะมีขีดเส้น เอาประมาณแค่นี้ก็พอแค่นี้แหละเพราะมันจะได้เวลาใบมันเกิดมันจะได้นะเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเฮาจะ ไปเบิ่ง ขั้นตอนการ ตักแล้วก็ เติมน้ำเนาะ จ้ะลืมบอกเนาะว่าเราต้องปิดฝาถัง หาฝาถังมันจะมีถังแบบนี้มันจะมีฝาอยู่แล้วเราก็เอามาปิดให้มิดชิด ปิดฝาถังให้มิดชิดเลย แล้วก็เอาไปตั้งไว้ในร่มบ่ให้ตากแดด เป็นหลังบ้านเป็นร่มแบบหลังคาแบบนี้ก็ได้ ร่มตั้งอยู่ในร่มแล้วก็ห้ามตากแดดแล้วก็ห้ามให้มันถูกลมถูกหยัง ทางที่ดีก็หาผ้ายางสีดำมาคลุมทีหนึ่งก็ได้ให้มันมืดๆเนาะมันจะได้แตกเป็นสีแดงถ้าเกิดว่าเราเอาตั้งตากแดดไว้ ใบมันจะเป็นสีเขียวมันจะบ่สวย เราก็เอาตั้งในร่มให้มันมืดๆใบมันจะเป็นสีชมพูมันจะน่ากินนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวจะไปเบิ่งวิธีต่อไปเนาะ